สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ ศึกท่อน้ำไทยครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับ สี่คู่ในรายการอีกเช่นเคยครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักนะครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง สี่ คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับพบกับเจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับเวทพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ คู่ที่สองครับเป็นเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับพบกับสิงห์อีสานออุดรครับหรือว่า เจ พี Power ครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คู่สามรองคู่เอกครับขุนพลเอกเมืองนนท์ครับพบกับเจ้าจงอางศึกสอเทพพิทักษ์ครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คู่สี่ครับคู่เอกเป็นเพชรบุญชอบสอพาราชพบกับยอด อี ที ปตททองทวีครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด คู่แรกเป็นเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับพบกับเจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์ครับเวทพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่น สิบห้า ปีครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่เพชรบุรีอยู่กับจ่าเจตนะครับ พื้นเพก็ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับมีนอกมีในวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีนอกมีในอาวุธดูหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยแต่ว่ามาแทนนะครับวันนี้ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีแพ้คีเลียนพุ่มพันม่วงที่อ้อมน้อยครับ แล้วก็แพ้น็อกยกหนึ่งครับน็อตใหม่ เจ พี Power ที่รังสิตล่าสุดชนะคะแนนมนประการสิทธิเพชรฉลูกันที่ราชดำเนินครับสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์หรือว่า แสนรัก สอสุจิมาวิทย์ป๊อกเด้งก๋วยบางคอแหลมตัวเดียวเดียวกันนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเด่นชัยตัวนี้ก็สิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยสุรินทร์นะครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ปอพิรพัฒน์สิบ อ่ามวยขวาจังหวะฝีมือครับมีนอกมีในอาวุธดูหลากหลายตั้งรับจับทางเชิงชกความเป็นมวยดี มีทุกลูกครับจุกจิกชกยาก แพ้พันโทพีเคสัญชัยมวยไทยยิมที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับชนะ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศดอนเมืองแพ้สุดสาครปอเพชรไข่แก้วที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ เปรียบเทียบกันไปแล้ว ร้อยปอนด์นะครับฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ย มา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ลดปอนด์จุดสองนะครับส่วนเจ้าเด่นชัยหรือว่าเจ้าแสนลักเนี่ยมาร้อยปอนด์เท่าพิกัด เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงครับเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเป็นต่อในราคาสิบเก้าเพชรโชกุนมาแทนนะครับวันนี้มาแทนแต่ว่ามีนอกมีในทรงมวยดูแข็งแรงเด่นชัยตัวนี้เป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงนอกเนี่ยดูจัดจ้านแต่วงในวันนี้ก็ต้องดูว่าจะต้านเจ้าเพชรโชกุนอยู่หรือเปล่าเพชรโชกุนตัวนี้ประเภทแข็งโป๊กเลยมีทั้งนอกทั้งในอาวุธก็ดูหลากหลายนะครับ คู่นี้ผมก็ชอบไปที่เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับถึงแม้จะมาแทนก็ตามแต่ว่าต่อยกลางวันสม่ำเสมอกว่าต่อยอยู่ในตึกอยู่ในสายเกียรติเพชรเป็นประจำอ่ะส่วนเจ้าเด่นชัยหรือว่าเจ้าแสนลักส่วนมากต่อยมวยไทยพันธมิตรต่อยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ ต่อยช่วงเย็นจะเป็นส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ฟอร์มก็ถือว่า ลุ่มลุ่มดอนดอนครับคู่นี้ก็ออกไปที่เจ้าเพชรโชกุนครับวงนอกคู่ขี้แต่ว่าวงในผมมองว่าดูแข็งแรงกว่าได้เปรียบนะครับวันนี้จะชนะเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์สิบเก้าดูหน้าต่อครับ คู่ที่สองครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับพบกับเจ้าสิงห์อีสาน เจ พี Power หรือว่าออุดรครับคู่นี้หนึ่งร้อย สองปอนด์ครับฝ่ายแดงสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรจากนครราชสีมาซ้อมจิตเมืองนนท์ครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับประเภทเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีครับจุกจิกชกยากทรงเดียวกับคู่แฝดนั่นแหละครับ คู่แฝดแสนเก่งตัวนี้ก็ต่อยอยู่ช่องเจ็ดนะครับส่วนเจ้าตัวเนี่ยก็ต่อยราชดำเนินวันนี้มีรายการทั้งคู่ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีแพ้นอกยกสามสั่งฟ้านรวัฒน์ยิมที่เวทีมวย อ้อมน้อยนะครับแล้วก็มาแพ้ก้านรงค์พันพินิจที่อ้อมน้อยล่าสุด แพ้นอกยกสาม หนึ่งธรณีก๋วยบางกอแหลมที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มหลังเนี่ยยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยเจอแต่ของแข็งของหนักของแรงล่าสุดเจอหนึ่งธรณีวันนั้นก็ได้เปรียบหน้าเสือบรรยากาศเจ้าถิ่นเจ้าบ้านแต่ว่าขึ้นมาดีแต่ราคาครับแต่ว่าโดนอาวุธไปแล้วก็ไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับไฟล่าสุด ส่วนคู่ชกครับ สิงห์อีสานออุดรครับรุ่นพี่ครับหรือว่า เจ พี Power นะครับ ยี่สิบสามปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร เป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่ที่ เจ พี Power นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องแล้วครับต้นๆก็มีลูกหนักลูกแรงมีหมัดมีศอกลุ้นได้เลยเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นนี่ได้เปรียบ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็ แพ้นอกยกสามซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ที่ราชดำเนินครับแพ้ใหญ่ครับแล้วก็มา แพ้นอกยกสามยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับล่าสุดแพ้ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยตั้งแต่วันที่เจ็ด กันยายนนะครับแล้วก็หายไปเลยครับต่อยไปแล้วสิบสองปอนด์ไฟล่าสุดก็ต่อยดีนะต่อยดีแต่ว่าช่วงนี้ก็หายไปนานพอสมควรครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝีมือความเป็นมวยก็พอๆกันแหละดูว่าเพชรเกรียงไกรจะดูเหลื่อมๆความไวความคล่องตัวการออกอาวุธตีนนอกเนี่ยจะดูจัดจ้านหน่อยแต่ว่าสิงห์อีสานจะได้ลูกหนักลูกแรงสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่าชิงกันเกิดเลยก็ว่าได้ครับแต่วันนี้ผมชอบที่เจ้าสิงห์อีสานออุดรนะรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยดีกว่ามีลูกหนักลูกแรงถือว่าลุ้นได้ครับช่วงนี้ก็ เพชรเกรียงไกรเนี่ยประเภทโดนไม่ค่อยได้วันนี้มาเจอเจ้าสิงห์อีสานประเภทหนักแรงทุกลูกครับ โดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าหนักกว่า ไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับขออภัยนะครับ ไฟแดงเนี่ยร้อยสิบสองเท่าพิกัดตอนสอบนะครับพอชั่งจริงได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง สิงห์อีสานเมื่อเช้าเนี่ยลดปอนด์กับอีกจุดหนึ่งนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง ก็ลดได้ไม่มีปัญหา เลทเปิดอยู่ที่เพชรเกรียงไกรเป็นต่อในราคา ห้าสี่ คู่นี้น่ารองไปที่สิงห์อีสานครับจะชนะทางด้านเจ้าเพชรเกรียงไกรสิงห์อ่าจิตเมืองนนท์ครับชอบที่สิงห์อีสานนะครับชอบลุกหนักลุกแรงครับผมมองว่าลุ้นก่อนได้ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับ ขุนพลเอกเมืองนนท์พบกับจงอางศึกสอเทพพิทักษ์ครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ขุนพลเอกเมืองนนท์ครับ มวยวัยสิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรจากภูเก็ตซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองที่ภูเก็ตเป็นมวยซ้ายสูงยาวสูงยาวแต่ว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับประเภทจัดจ้านเลยตัวเนี้ย อาวุธดูหลากหลายครับรูปร่างช่วงชกดีครับ สามไฟหลังสุดมีชนะยกสองซีต้าชอโชคอำนวยที่ เวทีมวย อ้อมน้อยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าทวนทอง พี โอ เค พี วี ซี ที่ดอนเมืองครับล่าสุดแพ้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับจงอางศึก สิทธิเทพพิทักษ์ จงอางศึกตัวนี้ก็รุ่นพี่ครับ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรมวยจากหนองบัวซ้อมอยู่ที่อุบลนะครับ ก็เป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกครับประเภทหนักแรงทุกลูกครับ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มี แพ้เงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองที่ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับแล้วก็มาชนะเพชรคีรีสวนน้ำ ทานรีสอร์ทที่เวทีมวยราชดำเนิน ล่าสุดครับ แพ้นอกยกสามเงาพยัคฆ์แอดสันป่าตองครับที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองเมื่อเช้าเนี่ย ขุนพลเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ครับขาด ศูนย์จุดหนึ่ง เหยียบครั้งเดียวผ่านนะครับส่วนเจ้าจงอางศึกลดหนึ่งปอนด์นะครับถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นบารมีมวยอยู่ที่จงอางศึกมีลูกหนักลูกแรงลุ้นได้ครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแต่ว่าช่วงนี้สภาพร่างกายก็โดนไม่ค่อยได้เหมือนกันส่วนขุนพลช่วงนี้ก็ถามว่าฟอร์มดีไหมก็ใช้ได้นะครับร่างกายก็ถือว่าได้เปรียบได้สูงได้ลอยความเป็นมวยดีกว่าด้วยไฟล่าสุดเจอกระดูกเจอของแข็งอย่างลูกนิมิตยืนได้ห้ายกก็ถือว่าสุดยอดมากครับวันนี้ผมชอบที่ขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับความเป็นมวยดีกว่าไม่พลาดโดนเตะขาเจาะยางหล่นไปก่อนวันนี้ทรงมวยทางมวยดูดีกว่าอาวุธดีครับแข้งยาวๆวันนี้น่าจะถึงก่อนบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีด้วยนะครับวันนี้เลทเปิดสิบเก้าวันนี้หน้าวัดหน้าต่อครับประกันหมัดประกันเตะขาอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าถ้ายืนอยู่ได้วันนี้ผมมองว่าไปปลายทรงมวยดีกว่าครับจะชนะจงอางศึกสอเทพพิทักษ์คู่ที่สี่คู่เอกครับเพชรบุญชอบสอภาราชพบกับยอด อี ที ปตททองทวีครับคู่นี้ ต่อยกันเวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปด ฝ่ายแดงก็คือ เจ้าเพชรบุญชอบสอภาราชครับ ยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับ มวยจากบุรีรัมย์ซ้อมสอภาราชที่บุรีรัมย์เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีประเภทจุกจิกชกยาก สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็ ชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แพ้แจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยที่ช่องเจ็ดสีชูสวนประมาณสิบหนึ่งครับวันนั้น แล้วก็ล่าสุดมาแก้มือล้างตาชนะแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยได้ที่ราชดำเนิน ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกยอด อี ที ปตททองทวีครับ ยี่สิบหก ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรมวยร้อยเอ็ดซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้า มวยขวาประเภทเข่าเข่าล้วนๆเลยเดินจับปั้มตีล็อกตีทะลุดุดันเป็นมวยที่อาจจะดูช้าหน่อยครับแต่ว่าวงในลูกแข็งแรงนี่แต่ว่าดีมากเดินบู๊เดินชนปอดใหญ่ปลายแรงครับ แพ้ตักศิลาชอห้าพยัคฆ์ครับแล้วก็มาแพ้มรดกเพชรโมเดลเจ็ดแปดเก้าล่าสุดมาเข้าเวรแทน พลิกแพ้เพชรภูไทยอบจนครพนมที่ช่องเจ็ด ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ต่อยไว้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับล่าสุดเวทน้ำหนักวันนั้นเสียเปรียบเขาเพราะว่าไปปลายวันนั้นมียุบมีแผ่วเดินทำเหมือนจะกินแล้วนะเหมือนจะกินแล้วพลิกแพ้ก็น่าจะประมาณช่วงนั้นประมาณสิบ มีสิบช่วงตัวได้อะ คู่นี้เขาเปรียบเทียบกันไปแล้วความเป็นมวยฝีมืออยู่ที่เพชรบุญชอบดีกว่าค่อนข้างเยอะอยู่ที่ยอด อี ที วันนี้บังแข้งอยู่หรือเปล่าบังแข้งอยู่เดินจับติดตัววงในระยะประชิดก็มีศอกอีกเจ้าเพชรบุญชอบ มา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ครับเมื่อเช้าลด ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้ายอด อี ที หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ลดปอนด์กับจุดสี่คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ เสมอยอดดีทีคู่นี้ผมชอบที่เจ้าเพชรบุญชอบสอพาราชความเป็นมวยฝีมือดีกว่าตีนอกเนี่ยผมรู้น่าจะเตะเถิดเทิงอ่ะกว่าจะจับกว่าจะปั้มกว่าจะถึงตัววันนี้ผมมองว่าลุ้นเหนื่อยครับเจ้ายอดดีทีแล้วก็ที่สำคัญจังหวะจับในล็อกเหนียวจริงแต่ว่าผมมองว่ากว่าจะมาจับคอเนี่ย เพชรบุญชอบตัวนี้เขามีศอกคอยทัดคอยสวนด้วยอันตรายครับช่วงนี้ผมมองว่าเพชรบุญชอบ ฟอร์มดีครับต่อยดีสามไฟต์เนี่ยต่อยดีมากๆไฟต์ที่โดนชูสวนวันนั้นก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะคู่นี้ผมชอบฝีมือชอบความเป็นมวยทรงมวยทางมวยผมมองว่าได้เปรียบถ้าแพ้ก็พลิกแพ้ได้ท้ายอ่ะผมมองว่าดีกว่านะครับวันนี้จะชนะยอดดีทีปตททองทวีครับ ลืมแจ้งข้อมูลอีกอย่างไปอ่าเจ้าเพชรบุญชอบเนี่ยตอนแรก อาทิตย์ก่อนหรือว่าเดือนที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นรายการกับเจ้าด่วนหนึ่งที่ช่องเจ็ดสีอ่ะแฟนมวยก็น่าจะจำกันได้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปถอนฟันคุดนะครับก็หายแล้วนะครับซ้อมรอรายการเนี่ยนานมากๆร่างกายดีครับไฟนี้ก็ผมมองว่าน่าเล่น ออกไปที่เพชรบุญชอบจะชนะยอดดีทีปตททองทวีชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสรุปว่ารักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ สามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ ขุนพลเอกเมืองนนท์จะชนะจงอางศึกสอเทพิทักษ์ไม่โดนขาร่วงหล่นอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าดีกว่าอาวุธยาวๆประเภทดักเตะดักต่อยดักแทงผมมองว่าฝีมือความเป็นมวยทางมวยดูดีกว่าลูกหนักลูกแรงอาจจะเป็นรองจริงครับแต่ผมมองว่าร่างกายชั่วโมงนี้ได้เปรียบแล้วก็บรรยากาศหน้าเถื่อสภาพแวดล้อมดีด้วยครับวันนี้เลทเปิดสิบเก้าดูหน้าต่อห้าดาววันนี้เปิดหัวทำทุนไปที่เพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นผมมองว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะวันนี้เสียเปรียบอย่างเดียวก็คือมาแทนครับนอกก็ไม่แพ้วงในก็ถือว่าดีกว่าประเภทแข็งแรงครับเจ้าเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นตัวนี้มาเข้าเวรแทนเจ้าศิลาชัยแต่ว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ ทรงมวยตีนนอกเนี่ยคู่ขี้แต่ว่าวงในดูได้เปรียบได้ลูกแข็งแรงครับโดนต่อโดนทีต่อทีไม่น่าจะต้านเจ้าเพชรโชกุนอยู่วันนี้ออกที่เพชรโชกุนเป็นมวยชอบห้าดาวครับสิบเก้าดูหน้าต่อ สรุปมวยชอบทั้งสี่คู่คู่แรกชอบเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่นคู่สองชอบสิงห์อีสาน เจ พี Power คู่สามชอบขุนพลเอกเมืองนนท์คู่สี่ชอบดีเพชรบุญชอบสอพาราชครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากับผมเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ